นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ที่เคารพรักทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ เขต 2 โปรดเลือกนายปิติโรจน์ประทักษ์หรือเบนซ์เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 ผู้สมัครอิสระ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอปัญหา ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง ให้คนรุ่นใหม่ไฟแรง ได้ร่วมสร้างสรรค์ และพัฒนาท้องถิ่น เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองไผ่ เขต 2 โปรดเลือก สมาชิกหน้าใหม่นายปิติโรจน์ประทักษ์หรือเบนซ์เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 มีแนวคิดพัฒนา มีจิตอาสา เข้าถึงง่าย เรียกได้ ใช้คล่อง จริงจัง จริงใจ พร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองไผ่ ต้องเบนซ์เบอร์ 1 พร้อมรับใช้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองไผ่ ต้องเบนซ์เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2564 ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ เขต 2 บัตรสีชมพูเข้าคูหา กา เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 28 มีนาคม เข้าคูหา กา เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี